สนับสนุนโดยพัทยาแบทเทิลฟิลด์สนามเพนบอล and บี บี กัน มีกิจกรรมมากมายให้เลือกเล่น สนามตั้งอยู่ถนนสาย สามสิบหก มุ่งหน้าระยอง เยื้องกับสนามแข่งรถพีระเซอร์กิต โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เจ็ด
เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบสาม เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เข้ามาท่องเที่ยวเมืองพัทยา พบว่ามีเป็นจำนวนมาก ในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ บริเวณถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ ซึ่งที่ผ่านมาก่อนมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะมีกลุ่มประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างมาเล่นน้ำสงกรานต์กันเป็นจำนวนมากและคึกคัก โดยบรรดาร้านต่างๆที่อยู่ในพื้นที่จะมีการเตรียมอุปกรณ์และน้ำให้นักท่องเที่ยวและลูกค้าได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่มาในปีนี้กลับพบว่าบรรดาร้านค้าบางร้านกลับปิดเงียบและไม่เปิดให้บริการ เพราะในปีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสั่งงดเล่นน้ำประแป้ง งดปาร์ตี้โฟม ทำให้บรรยากาศการเล่นน้ำเป็นไปอย่างเงียบเหงา แต่พบนักท่องเที่ยวเข้ามาเดินท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากและเข้าเที่ยวสถานประกอบการเป็นจำนวนมากเช่นกัน บางร้านมีนักท่องเที่ยวเข้าใช้บริการ ทางร้านก็มีมาตรการจุดตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าร้านทุกร้านอีกด้วย ส่วนบรรยากาศถนนในเมืองพัทยา พบว่ามีรถยนต์จำนวนมาก เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองพัทยา พร้อมทั้งบริเวณชายหาดพัทยา ก็มีนักท่องเที่ยวพาครอบครัวมาเดินเล่น นั่งเล่น และซื้ออาหารรับประทานตามชายหาดเป็นจำนวนมากเช่นกันทำให้ผู้ประกอบการต่างๆในเมืองพัทยา พอที่จะยิ้มได้อีกครั้ง สนับสนุนโดย โครงการ Atmos ศรีราชา คอนโดสไตล์ modern mid century กับราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น สอบถามได้ที่โทร ศูนย์สอง หนึ่งหกแปด ศูนย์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  Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.